กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดเป็นกุดเป่งครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้ ขอโชคลาภกับปู่พญานาคครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ดครับเป็นแนวทางเด็ดรัฐบาลจากกินแบงครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมา ถึงหนาปู่พญานาคนะครับเดี๋ยวบ่าวจะกราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปให้ เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ดครับเป็นแนวทางเด็ดรัฐบาลจากกินแบงครับผม ครับบ่าวเตี้ยก็กราบไหว้จุดธูปขอเลข กับปู่พญานาคไว้แล้วครับครับเดี๋ยวลุ้นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยพร้อมกันครับผม ว่าจะเป็นเลขตัวใดครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ดครับ เป็นแนวทางเด็ดรัฐบาลจากกินแบงครับ ครับ ตอนนี้รอลุ้นตัวเลขกันครับ ครับตัวแรกนี่เป็นเลขหาเลยครับ ครับเป็นเลขหาครับตัวแรกครับปูให้นะครับตัวแรกเลขหาครับ ครับตัวที่สองปูให้นะครับเลขสามนะครับ ครับเลขสามครับ ครับเดี๋ยวลุ้นลุ้นตัวที่สามครับผม ครับ ให้ปูให้สามตัวแล้วแล้วบ่าวจะไปเขียนในสมุดให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจอเบิ่งครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางเดี๋ยวรัฐบาลจากกินแบ่งครับ เอาเตรียมมาหาโชคลาภหาตัวเล็ดไปฝาก เอฟ ซี ครับ วันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนี่ครับ ครับตอนนี้ปูให้แล้วครับ ตัวที่สามครับเป็นเลขแปดเลยครับ ครับเป็นเลขแปดเบอร์ครับเบิ่งจะชัดครับครับ ปูให้สามตัวแล้วครับห้าสามแปดครับผม ครับห้าสามแปดเลยครับ บ่าวจะเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่พญานาคครับเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี นะครับครับ ห้าสามแปดนะครับครับ แปดสามห้ากลับไปกลับมาครับห้าสามสามห้าสามแปดแปดสามครับแปดห้าห้าแปดครับ ครับเอาไปลองเบิ้งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลที่กันแบงครับครับเอาปากกามาจดไว้ครับแคปหน้าจอไปครับ ครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามไปเลยฝ่าย เอฟ ซี ฝากทำให้ทางบ้านมาวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดครับครับ ครับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆมันๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ